สวัสดีครับถ่ายทอดสดนะครับ เสร็จแล้วนะครับงานสั่งทำนะครับ อีโต้นะครับพายโต้ ที่ลูกค้าท่านสั่งทำ เหล็กตลับลูกปืนนะครับอีโต้ครับ ยาวสิบสามนิ้วนะครับ สันหนาหกมิล ครับ ด้ามกันนะครับ เหล็กตลับลูกปืน จากเยอรมันนะครับตลับลูกปืนจากเยอรมันนะครับ ด้ามยาวแปดนิ้วครึ่งนะครับ ไม้ประดู่ ครับ เหล็กตลับลูกปืนครับ ผมประมาณนี้นะครับ กว้างสองนิ้วนะครับ ลูกค้าที่บุรีรัมย์สั่งทำนะครับ ขาดครับ ตอไม้ไผ่นะครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่นะครับรูคม ผมยังอยู่เหมือนเดิมครับ ท่านลูกค้าที่บุรีรัมย์นะครับเตรียมรับได้นะครับ งานเสร็จแล้วครับ แถมฝักท่อ พี วี ซี หนึ่งอันนะครับ อีโต้ยาวสิบสามนิ้ว สันหนาหกมิล ยาวสิบสามนิ้วนะครับ ด้ามยาว แปดนิ้วครึ่งนะครับเราพ่นสีดำให้นะครับ ประกบปืน เหล็กตลับลูกปืนครับ จะส่งให้วันนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยนะครับขอบคุณครับ